สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวท้อง2โตครับสิมาเปิดราคาสู่พี่น้องฟังครับ มาเบิ่งงัวท้องตัวแรกกันเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ท้อง7 เดือนกว่าแล้วเด้อครับเด้อท้อง7 เดือนกว่าครับ สิเข้า8 เดือนแล้วครับนมเริ่มลงเต้าแล้วครับตัวนี้ครับ ความสูงอยู่ที่135ครับตัวนี้วัดจริงครับนี่ไม่วัดครับ สูง135แดงแดงหนาหนา ลำตัวยาวยาวครับพี่น้องครับ เพศสีดำนมสีเต้ากีบเล็บคอเท้างามดี ประกันท้องครับ7 เดือนกว่าแล้ว เปิดราคาไว้ครับ27,000ครับพี่น้องครับ 27,000ครับ งัวอ่างดีดีครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ สูง135ลูกสองขาทองครับ บ่าวตึงไปตัดหญ้ามาให้เพิ่นพึ่งมาครับพี่น้องครับ งัวเชื่องนิสัยดี จับได้บายได้เปลี่ยนเข้าให้ไม่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนเข้าพึ่งแล้วครับพี่น้องครับเปลี่ยนเข้ากับเปลี่ยนง่ายๆครับพี่น้องครับ เล็บงามนะครับ น้ำรางสวยดี ประกันท้องครับ สีแดงเข้มๆหนังหนาๆครับ ท้องใหญ่ๆครับ7 เดือนกว่าครับ เบิ่งสะโพกครับพุ่นนะเพศสีดำครับ เพศดำพ่วงหางดำ เม็ดสีดีแห้งครับสีแดงสดๆเลยครับตัวนี้ครับ นมเริ่มบวมแล้วครับพี่น้องครับ7 เดือนกว่าเกือบ8 เดือนแล้วครับ กันบ่ว่าหลายก็หันครับพี่น้องครับ พุ่นนะ เบิ่งนมเริ่มเป็นเต้าแล้วเด้ครับซื้อไปไม่รุ่นแน่นอนครับ หน้าตาสดดีครับ ใส่ใหญ่แน่จังหน่อยครับ27,000ครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 โลครับ สิไก่ก็ส่งให้ฟรี200 โลครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 โลก็ คิดไปตามนั่นแหละครับ จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหวงครับ หูสันดีครับพี่น้องครับนอกตั้งดี อ่างดี เก็บเล็บขอเท่าปกติครับ โอ้ยแดงซ้ำๆแดงซ้ำๆครับ หากสนใจโทรมาครับ งัวท้องสิเข้า8 เดือนครับ สูง135ลูกสองค่าท้อง เปิดไว้27,000ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับอยากได้งัวท้องไปเลี้ยงอ่างใหญ่ๆครับ ลำดีๆโทรมาครับตัวแรกครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัวที่สองครับบัดนี้ครับ ไปเบิ้งงัวท้องตัวที่สองนำกันครับพี่น้องครับ มาเบิ้งงัวท้องตัวที่สองครับบัดนี้ครับ ตัวนี้ลำยาวแห้งครับลำแห้งยาวกว่าตัวแรกครับ แต่ว่าตัวนี้ท้อง3 เดือนครับพี่น้องครับ สูง140ครับ ตัวนี้วัดจริงครับพี่น้องครับ สูง140งัวลูกสองค่าท้องให้กันครับ ตัวนี้ครับ มีแต่โตสดๆครับ ตัวนี้หนังกระหนาดี หนังหนาดี สีเหลืองเข้ม บ่แม่นแดงเข้มนะพี่น้อง สีเหลืองเข้ม ท้อง3 เดือน เปิดไว้พี่น้อง 24,000 บาท ตัวนี้ก็ส่งฟรี200 โลคือกันครับ หนาๆสูงๆอ้วนๆท้อง3 เดือน 24,000 บาทส่งฟรี200 โลครับพี่น้องครับ อยู่คอกงัวบ่าวตึ๋งครับ มื้อนี้มีมาฝากพี่น้องสองโตครับ เป็นงัวท้องทั้งสองนะครับ เด้อประกันท้องทั้งสองโตครับ กีบเล็บขอเท้างามครับน้ำลาง นมซีเต้า ลูกสองค่าท้องท้อง3 เดือนครับ ตัวทองอุลตราซาวด์ครับตัวนี้ครับ เพศสีดำครับ งัวเชื่องดีอยู่จับได้บายได้ ปล่อยเข้าเขาคอกเลยครับ นี่ครับหน้าตา บ่าวตึงไปเอาหญ้าไม่เพิ่นพึ่งมาครับ 24,000ครับพี่น้องครับ สูง140ท้อง3 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ ใครอยากยกชุดทั้งสองตัวก็ได้ครับสิได้ไปที่เดียวกันเลยครับ และสิได้ลดได้นำให้อีกครับ เพราะว่าไปที่เดียวกันครับ เก็บเรียบขอเท้างามครับ แข้งขาประกันให้ทกถอน ท้องประกันให้ครับ นมกับซีเต่าครับพี่น้องครับ 24,000น่าเลี้ยงสุดๆ พิกัดอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับพื้นนี้ครับ ส่งฟรีให้200 โลเด้อครับเด้อ สนใจโทรมาครับ กินยาดีนะครับพี่น้องครับ กินยาดีครับ มีแต่ตัวหูๆครับ มื้อนี้ครับ เข้าคอกนี่ปล่อยเข้าเลยครับ เฮาย่างเข้าไปจับเอาก็ได้ครับ ยามสิเอาออกคอกครับ โอ้ หนาดีแฮงครับตัวนี้ครับ 24,000 น่าเลี้ยงสุดๆครับ ช่วงบ่สุดบ่จมแข้งขาบ่เป็นหยังครับ ลำโตลำชิงดี เพศดำดี เพศดำดี พวงหางสีดำ ลำโตยาวดี อ้าว ถูกดีครับตัวนี้ครับ ท้อง 3 เดือน ลูกสองคาท้อง นมสี่เต้า ลำโตยาวๆ สนใจโทรด่วนครับ พี่น้องครับ มักตัวแรกหรือตัวที่สองครับ ตัวแรก 27,000 ตัวที่สอง 24,000 ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ คงสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม